ลองมึงดู
เอา
ไอ้กินแล้วลงรัก
มาพี่น้อง
เบิ่งเด้อเบิ่งผู้สาวนั่งกินข้าว คิดหมอลำเนาะ
ของหวาน
เฮา
เอ้าแม่บ่กิน
เรา
แม่
ต้องกินอย่างนี้
อยู่ไทยก็อยู่ได้กินง่ายอยู่ง่าย
เงินเฮามีหน้าที่
สวัสดีค่ะแม่แม่ราชิตา แม่แม่มากินข้าวแม่นี่แม่ แม่ ชีวิตหมอลำแม่
อย่าจำไรเด้อแจวหามันแข็
มันสิเบิด แม่
เอาให้กินเจียวนี้ว่าก็ว่า
ปลาแดกอึ่งพ่อ
ด้านนี่
นี่
อันนี้
เดี๋ยวบ่
บอนี่
น่าจะมีตอนนำเนาะ
ต้มปลาบ่ต้มยำต้มเนื้อ
ตอนตลาด
ใช่ แหนมบุญส่ง
เบ้าหยอกเบ้าหยอกแล้ว สวัสดีค่ะพี่เพชรบันแพงนะคะอุ้ยน้ำลายแตกมากมาพี่
บ่แม่นก่อย
ตุลากรนะคะ
แซ่บดี
เอ้าข่อยก็ยังว่าอยู่ยี่ห้อบุญส่งแซ่บ
มันต้องไปเสียเงินแล้วบัดนี้ พอว่าสิซื้อให้กินอยู่บ่ได้
นั่นดินั่นดิเพิ่นเว้าคือจะได้เพิ่นสิซื้อให้เฮากิน คอยกินแล้วจังเว้านี่ว่าสิซื้อให้เฮากินตอนเขาบ่กินนี่พ่อบ่มีเงิน
ว่าสมแมวกับ อัน คอแข็งเลยลูกอ้าวแม่ แม่ได้ติดตามบอกว่า ชมบุญชงนะชมแมวกับชมกันค่ะ
เรานั่นแหละเสียโลโก้
ชมแมวกับชมกันค่ะเพราะว่าเจ้าของขนาดเจ้าของแบรนด์นี่ก็ยังไปหาหลอกกินทางอื่น
ทั่วโลก
แม่นเจ้าของมากิน
เออเห็นบ่แล้วบ่เห็นกินแม้แต่คำหนึ่งแล้วก็บอกกิน
บุญส่งแล้วถือเลขได้ลงซองลง
เห็นว่าได้เลขเด้
ได้นี่
ตัวอะไร
เลขไก่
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 ไก่
หัวจุดเจ็บเอ็นทองเบิดย้อนเลขไก่นี่แหละ
บ่ข่อยนอนนำหัวหน้าบ่ได้เลยเพลง
แม่นบ่
เลขไก่เพิ่น
เอาไก่เนาะไก่
นี่ให้เงินเฮงจะหาเจ้าแม่คอยนะแม่
เลขไก่คือเลขหยัง
28 68
อ๋อ68
ให้เงินเฮงอ่ะ
ยังบ่ได้ได้
เมื่อกี้เนี่ยเรียกรถทะเบียนรถผมนั่นน่ะผมมาซื้อ
เขาไปดอง
คุณถึงเด็กผมไปเอาเงินเฮง
เบิ่งที่ล่ะเบิ่งดิลูกใต้หิวข้าวแห้ง
สั้นเลยนะดี
เบิ่ง
หิวอีหลีครับ
หิว
ปลากินข้าวสิ
ผมไปกินก่อนแล้ว10 กว่าปีแล้ว
ตอนแรกยังเลยบอก
คือผมเลยผมมากินข้าวเลยเขาเลย
ก็บ่กินอะไรย่างบ่ได้
ส่ง
เด็ดนี่ล่ะอยากจ้อยบ่กินผลไม้เอา
ยกออก
แม่นกินกับแก้ม
ข่าวเขาตัวได้
กินกับแก้มกินกับ
กินกับจุกจุกจิ๊กจิ๊กไปว่าซั่น
แล้วผมกินข้าวพี่เบียร์พี่เบียร์พี่เบียร์กินข้าวมากินข้าวน้ำกันนี่
พี่เบียร์
กินข้าวกินข้าว
ไม่มันของกินบ่ได้อึด
เลขของกินมีอยู่
เป็นงานอะไรต้องกิน
บ่ข้าวแรงบ่กินเลยนะ
มาเลยไหม
นี่
พี่เบียร์มากินข้าวก่อน
เป็นงานเลยกิน
เอาอิ่มยังลูกอีกนึง
เสียงที่ต่ำๆเนาะย่าง
โอ้เสียงดีนะ
เสียงยัง
เสียง
โอ้ยมากันแน่นอนอยู่แล้วเสียงอีสาน
เสียงอีสานน่ะ บ่ธรรมดานะ
แบบกระเฮือม ไปกินเบียร์
ดนตรีเขาเจ้า
แล้วเงี้ยเสียงกลองคือไปกินเบียร์
บ่อยากขึ้นบ่อยากขึ้นกินเบียร์เซ่
แบบซึมย่ำไหนยุกย่ำนั่นแบบโอ้ไอ้แก้วไป ไปได้เอาแก้วคนมันพอ
เอาลงมาน้ำจีละ
โอ้ลูกสาวพ่อก็มักกินกล้วยคักเลย
ก็มาอยู่เป็นน้ำเลย
กล้วยวีนึงกินอยู่สองมื้อหมดอ่ะ บ่ต้องกินข้าวก็ได้ กินกล้วยแทนข้าว
ที่เขาก็มากล้วยกันแล้ว
ทักมาทั้งที่แม่มีปัญหากาย
นะ เออสวัสดีแม่พี่น้อง โอ้ไก่ใกล้แล้ว
เอาละนอดเอาละ
เอาละ
บัตร
มันจะติดเด็กเขาอ่ะเนาะ ลูก ดีๆกินหลายๆลูก
ไอ้คนอ้วนเนี่ยเถอะเว้ย
กินหลายๆนะลูกกินหลายๆเด้อกินหลายๆบ่ต้องเสียเงินพอหลาย
กินล้นแล้ว
เดี๋ยวตาเลี้ยงกันเด้อเจ้าเมื่อนี่จะแกดจะเลี้ยงจะแกด
เขาเจ้าพักกันอันนี้กันอยู่นะ เบิ่งพี่น้อง
กำลังติดตูดพ่ออยู่เพราะพี่น้องกำลังติดตูดพ่ออยู่ พ่อห้ามกินพ่อห้ามกินเขาแล้วบอกว่าอันพ่อว่าสิเลี้ยงอยู่
ก็กินให้อิ่มหลายๆไงก็เลยกินเบียร์หน่อยๆเนาะ กินเบยเลย
คนไปกินฟังน้ำคือมันทำมันแข็ง
อืมเออ
ได้กินนี้
อีหลี
เอาชมพู่เอาไปกินเนี่ย
ที่คำล่า
กินข้าวน้ำเปล่า
มามากินข้าวสาว ชีวิตหมอลำมันนั่งกินไปสิแล้วเต้นกินลำกินเนาะ
กินบ่ได้กินเหล้าก็บ่ได้กิน
เอานั่งกินวะ แนนอยู่นะ
บักที่สวนนี่เอง
มันน่ะแสบแห้งเว้ยพวกนี้แม่
เบิ่งเบิ่งจากในหุ่นตูดมาพี่ เอามาแตงนี่มาแตงนี่
อย่าเผาตีกันเด้อพี่น้องเด้อใจเย็นใจเย็นอีหยัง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 
มีไฟให้พอดีเลยเนาะ
แม่
เขาว่าสิหอดพันเลย
กินเลยครับกินเลยครับเมื่อกี้นี่ กินอะไรเลยครับ
ไปลองกินอีก
บ่ต้องใส่แสงหยังเลยใส่แสงอันนี้ไฟ
ไปลองกินอีกรูปแบบหนึง
เหมาะเลยอ่ะ
หน่อยหน่อย
ชัดแจ่มเลย
เออแต่งหน้าอยู่นี่ก็สบายเด้อ
แมน
มาสามา
มานี่แล้วไปจะแต่งหน้าให้
เอาให้เพิ่นลองแน่
เอามา
เออบุญส่งโทรศัพท์ข่อยเด้บุญส่งโทรหาทางแต่งหน้าดู
เอาลงกันบ่
บ่เหลือหน่อย
จักโมงเลย
18กับแม่ง6 โมง
เขาบอก6 โมงครึ่ง
ถึงเมื่อวันไหนพาไปเที่ยวกัน วัดป่าภูก่อน
อยากไปอีกอยู่
อยากไปอยู่
ไปมาแล้วไปตอนเขาคิดว่าแล้วพระพุทธรูปที่อิตาลี
ผมไปแต่ตอนเขาขนก้อนหินไปตั้งเรียงกันนะ
ของคอย ของคอยไปตั้งตอนนั้นแหละ ตั้งแต่อันนี่อย่างก่อน อันนั้นมากคุณ
คำชะโนดอยู่อันนี้บ่
เอาอิ่มเมื่อไรบัดนี้
เพราะว่า อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วก็แตกแล้วมัน
เพราะว่าทางผู้พระบาทนั่นวัดผู้พระบาท
เบิ่งกล่องอีกหนึ่งด้วยป่ะ
ค่อยกิน
อ๋อพ่อจะเอากินเข้าไปมันอ้วน
กินข้าวมันไงบัก
แม่จะกินหลาย
ไอ้จังนึงเปิดทำไมนะ
แดง ขัวใส่ไข่มดแดงแซ่บ
เบิ่งเด้อทีมงานนี่เขา
โอ๊ยเขายังบ่ได้เห็ดมาไล่เลย
เอาเป็นถุงดิ
เอาไปจ้างของไม่เอาของให้เหรอ
บ่ได้เห็ดเลย
นั่งเฮ็ดเอาโหลดแล้ว
มาไล่แม่สู้กับแม่วิไลพรยาแล้วมื้ออื่นจังเห็ดพรุ่งนี้จังเห็ดกระดะยามันขึ้นมื้อนี่บ่มันบ่ทันแล้วพ่อ
วันนี้มันรับเชิญนิดเดียว
เอาเงินมาอยู่แต่ว่ามันบ่ทันแล้ว
เอา
เอาเงินก่อน
ก่อนเอา
โอเคโอเคได้แป๊บนึง
บ่ทันแล้ว
เดี๋ยวมื้ออื่นก็เฮ็ดมื้ออื่นวันนี้เขามารับเชิญไงบ่ได้มาเปิดตัวไง
ผมกินว่าจะกินเผ็ดเผ็ดเลยเนาะ ก็จะยัดกับไปทำยังไงเลย
จำเอา
อุปกรณ์เห็ดจะเอามาแล้ว
เดี๋ยวให้มื้ออื่นครับ
มีแต่สกอตกับอันกาลาเปอร์นาง
มันจับวัดมันดีกว่าหลังมันหนักเลยครับ
เอาพี่บุญทรงเจ้าซิมเบิง
เอาคือให้แต่ผู้เดียวพี่น็อต
ไส้นี่มันจะเป็นน้ำนมมันจะหวาน
พี่น็อตเอามาเอาให้แต่ผู้เดียวเขาบ่มักเจ้าแล้ว
บ่อันนั้นมันจะกรอบมันจะว่าหวานแต่อันนี้มันกรอบมันหอมน้ำ
พันน้ำนมว่ะมากระทันพันน้ำนม
อีหยังเอาผักแต่บุญส่งอีหยังกับบุญส่งคำหลายเด้
กับเราก็กินเนาะ
คำหลายเด้
เรื่องความอ้วน
นี่เอามากระทันมากับบุญส่งบุญส่งคำหลาบ่มีเลยนี่ค่ะพี่น็อตนะ
เรื่องความอ้วนไงอยากให้น้องสาวเรื่องความอ้วน
กินพ่อเด้อ อ้วนนี่หวาน
มันก็หวานเหมือนเอาแซ่บเนาะมากระทันบ้านพี่บอก
ต้องคอยบอก บอมันแถวอยู่แถวบ้าน
พี่น็อตหลักแว่นผู้ใดมา
นี่ดิ แว่น
เอาหวานแล้ว
ว่าแล้วคุณ
แอบอ้างของคนอื่นเนี่ย
ของเขามันหักไง
คือมันอันนี้หักมันอันนี้
หักมือเต้นมือนั่นเลย
มันก็สิหมักแห้งแว่นอันนี้ แว่นมือเถาพอ
แต่งงานแล้ว
สวัสดีค่ะแม่วิไลพรนะคะ
แค่เข้ามาบอก มีสองวิดีโอ
มีวิไลพรเดียวราชวงศ์
มันมีสองวิดีโอวิดีโออะไรอันหนึ่งนะเขียนด้วยกระดาษเหมือนกัน เขียนไม่เหมือนกัน
จะอยู่กับซื้อไปนี่แหละขับรถว่ามันก็
รอดแล้ว
เก็บไป
รอดแล้วรอดแล้ว
ยิ้มแล้ว
รอดแล้วบ่เป็นหยังแล้ว
สิเต้นอาหารได้บาท
จำเจมจำเจมเพชรละเพชรโพดบ่
เจ็บอยู่ครับแม่
จะขึ้นไปหาของนอนกับไปกินหนึ่ง
บ่เขาบ่ต้องนั่นไปนอนอยู่ในวัดเลยบ่ต้องเสียเงิน
ก็ไปนั่งไปนอน
หลวงพ่อเตรียมไว้หมองนั่นแล้ว
เตรียมหมองนอนมีผ้าห่มอยู่บ่
บ่ต้องใส่ผ้าห่ม มีพัดลมอยู่
มันหนาว
บ่หนาวแล้วร้อน
บ่นอนนำเด้อนอนบ่หลับ
หลายในเมืองยุ่งหลายในเมือง เจ้าหนาหนาวคนยุ่งหรอก
ไปแต่แซ่บแค่คำลาโดยมาเด้อค่ะ มากินข้าวนำกัน
เอาคุณเด้อพี่น้องขอบคุณ
ครับ พี่บองแมมบอกกินด้วยคนคำลามาเด้อโดนมาเด้อ แต่ว่าพี่น็อตบอกว่า เอาผักขึ้นส่งแต่ว่าเขาเราบริผักเฮาบริผักดีเลยนะเฮาก็กินได้เนาะ
เยอะกินหลายเยอะกินหลาย
แซ่บมากระทัน
คุณหนู กินแล้วเหรอเก็บของกระต่ายเด้อ เขาหิวเขาเบิ่ง
คือต่อบ่
สบายดี
อะไรแม่ หลายอย่างแม่
แม่ตูน ลูกชาย
โอ้สบายดีสบายดี
ลูกชายป๋า
สวัสดีค่ะ
กินข้าวนำกัน
แม่กินข้าวแล้วบ่แม่
ใช่
มากิน
หน้าคือพ่อเลย
คือไป
อิหยัง120จับไว้มันอัน พี่เบียร์กระเป๋าลากลาอยู่อันนั้นบ่ เขาไปนั่งทาเพิ่นในวัดก็ได้ติเขา จักหน่อยหนูก็จะมาแต่งหน้า กับไอ้กล่องไม้เอาไปให้ทีมงานเพิ่นเขาเซ็ตงาน สวัสดีค่ะสบายดี
โอ้นี่ บริษัทกินของใหม่นะ ตำแหน่งใหม่ตำแหน่งใหม่ครับ
ตำแหน่งใหม่
ตำแหน่งใหม่เดี๋ยวถ่ายคุณพิชิตเดี๋ยวขึ้นเงินเดือนให้อีกตำแหน่งหนึ่ง
ปิดบ่เนี่ยฮะ
ปิดเลย
แอดมิน นะ เดี๋ยวขอขึ้นเงินกับคุณพิชิตนะ ตามสภาพนะ
กราบหลวงพ่อเคารพ
ไอดีนะพี่นะไอดียังรู้นะมีอะไรกิน วัดอ่ะ
ปัญหาเข้ามาลังแก ถ้าบ่มีพี่น้อง แทนเพลงปลอบใจเทคแคร์ มื้อนี้บ่มี
ง่ายๆนู่น
โอ้ยสบายดี
มันไม่ถึงไม่ง่าย มาถามเขาเราไปถาม
โอ้พี่อยู่หน้างานบ่หน้าวัดบ่เข้ามาในวัดเลยก็ได้พอดีตอนนี้ไลน์มากราบพระครูในวัดนี่จ้ะ อยู่ไสเอ่ย
รอ723ครับ
ลานวัดเลยก็ได้เพราะว่ามันสิได้เจอกันง่าย แม่นตอนนี้หลาก็อยู่หน้างานในหน้าเวทีอะ โดยโดย โดยโดย
วิ่งง่าย
เพราะว่าอันปกติหลาจอดรถไว้ข้างหลัง โดยไปแต่งข้างหลังก็ได้ โอ้เขาเจ้าตรงต่อเวลาเนาะเป๊ะ
อืม
พี่น้องฟ้าวมาเด้อค่ะพี่น้อง ฟ้าวมาซื้อบัตรซื้อปี้นะคะ
เอออันนี้ก็ซื้อปี้เขาบ่นี่
แม่นเพิ่นสวดมนต์
เออ
โอ้สวดมนต์แล้วเฮ็ดพิธีแล้วไปเบิ่งหน้างานบ่ ไปกราบหลวงพ่อก่อน
กราบ ขอไปกราบนะ
หลวงพ่อไหนครับ
สัพพะโรคาวินาสายะ
อาวินาจิตา